ในวันที่แสนจะวุ่นวายวันหนึ่งนะคะ วันประเพณีแซนโฎนตาเข้ามาถึงแล้วค่ะทุกคน เราก็ไปจ่ายตลาด ในเมื่อยายบอกว่าไปซื้อผลไม้ซื้อของ ซื้อไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่ต้องเอาตะกร้า ไม่ต้องเอาอะไรไปใส่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนว่าซื้อไม่เยอะจริงหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้ไงป่ะ อู้ปลาหมอ
อย่างแรกเลยเจอปลาไปซื้อปลาดุกก่อน
เอาอันอันนี้ไปทำหรอหรือว่าเอาของเขาไป เอานี้
เราเจอปลาหมอก็เลยอยากกินก็เลยซื้อมา
พี่หวามานี่เร็ว
อ่าซื้อปลาดุกค่ะทุกคน
นี่ไงตัวเล็กๆ อันนี้อะไร
ซื้อปลาดุก
เอากี่ตัว
ประมาณครึ่งกิโล
พี่หวาอย่าไปจับ
อ่า ซื้อปลาแล้วก็เอวาก็ดูปลาระหว่างที่รอเขาเลือกนะคะ แล้วก็ซื้อปลาหมอไปด้วยหนึ่งกิโลถ้วนนะคะทุกคน
ฮะ
แล้วก็เดิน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  เดินฉ่ำฉ่ำ
ว่าชน
ไปซื้อผลไม้ ซื้อผลหมากรากไม้นะคะ คนอย่างเยอะ เยอะมากๆ อ่า ซื้อเลือกเลือกเลือกซื้อผลไม้แพ็ค ซื้อประมาณหลายแพ็คอยู่นะคะ กว่าจะเสร็จ
แม่บอกว่ามาตลาดแล้วซื้อนิดเดียว
ก็นี่ค่ะของที่ได้ ไม่เยอะเลยค่ะ ไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่ อ่า ไอวาก็วิ่งล้มนะจ๊ะ แล้วก็เดินไป แต่ก็เดินไม่เร็วเท่าไหร่ว่าคนมันเยอะเกิน อ่า แล้วนี่ก็จะมีไก่ที่เขาวางขายนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีไก่ของตัวเองนะคะ ก็มาซื้อในตลาดเอาเลย เลือกซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ซื้อหมากพลู ซื้อหมากพลูเสร็จนะคะ นี่คือของที่ได้
พี่วาไปเร็วๆ
แล้วก็ได้ขนมให้เอวาด้วย
ขนมไอ้นั่นเหรอสาลี่ไอ้อันนั้นเหรอ
ซื้อไปทำไมก็ไม่รู้ ซื้อไปก็ไม่กิน นี่คือของที่ได้นะคะทุกคน ยายบอกว่าซื้อไม่เยอะ
ที่เป็นกล่องอะเหรอ
ไม่เยอะจริงๆค่ะ หิ้วจนมือหงิกมืองอกันเลยนะคะ นี่คือกระยาสารท อันนี้ขนมเอวา อันนี้กระยาสารทที่ยายจะซื้อ ซื้อไปแล้วโลนึงไม่พอซื้อเป็นแพ็คอีกจ้า
ไม่เยอะ ซื้อไม่เยอะเลย
อ่า ก็ซื้อไปฉ่ำๆ
เลยจ้ะ
ระหว่างยืนรอ ก็เดินซื้อของไปเลยจ้ะ นี่คือคนที่มาจับจ่ายตลาดนะคะวันนี้ วันจ่ายจริงๆค่ะทุกคนประเพณีนี้นะคะ
ซื้อฉ่ำๆมา
คือต้องมีเงินสำรองไว้จริงๆ ถ้าไม่มีก็เหนื่อยพอสมควรนะคะ เพราะว่ามันใช้จ่ายเยอะ นี่เขาก็กินขนมของเขาไปค่ะ ระหว่างยืนรอยายไปซื้อเผือกและมันนะคะ
มันล็อกไม่อยู่หรอก มันต้องจับพับพับไว้
เอวาเขาก็จะกินขนมของเขาไปแบบนี้ ของกินเสร็จก็เดินไปเดินตลาดของกินอีกจ้า มีสินค้ามาขายแถวหน้าที่ว่าการของเรานะคะ
เอเซมซื้ออะไรนะขนมเบื้องเหรอ
ก็เดิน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 ฉ่ำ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 ไปเลย
เทวาดูคนด้วย
ไปเลือกซื้อของกินกันจ้ะ กล้องส้มไม่ไหวสงสัยอยากให้เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้ว
อืมผมอ่ะ
อ่า นี่คือขนมที่วางขายแถวๆหน้าที่ว่าการจ้ะทุกคน